สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับ ซี จี คอมกูกะกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็อยู่กับ Neighbours Back From Hell กันเช่นเคยนะครับเราก็มาต่อกันในด่านนี้ด่านนี้แล้วก็ด่านนี้นะครับผม เท่าที่ผมจำได้นะครับคือรู้สึก มันมีบางด่านที่หายไปนะเออมีบางด่านที่เคยเล่นอยู่แล้วมันไม่มีในภาคนี้แต่ไม่เป็นไรใครอยากไปชม ผมแนะนำให้ย้อนกลับไปดูภาค original ในคลิปที่ผมเคยทำเอาไว้นะครับผมซึ่งน่าจะมีทุกด่านให้เห็นเรียบร้อยนะเอาละวันนี้เรามาเล่นกันต่อเลยผมเลือกที่ทางนี้ก่อน Fitness Frenzy นะผม โอเค ลุยกันเลย มาแล้วกับพระเอกคุณวูดดี้ไม่ใช่เกิดมาคุย มีหมาด้วยนะด่านนี้ มันจะเล่นโยคะครับ มีอะไรบ้างตรงนี้มีเชือกกระโดด อ่าโอเคให้อาหารปลา แล้วก็มาโยคะนะฮะ นี่อะไรเอ่ย สเตียรอย สเตียรอยสเตียรอยคือน่าจะทำให้อ่า ตัวใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวดูก่อนนะตอนนี้มันกำลังโยคะ อ่าฮะโยคะเสร็จแล้วไปไหนต่อ มันลงมาเปล่า อ๋อมันขึ้นไปนะไม่ได้ลงมา โอเคผมหยิบของก่อนอ๋อเอาหนังสือโยคะโอเคน่าจะไปเก็บป่ะ โอเคเอาไปเก็บนะฮะแล้วก็เล่นเทมโปลีนโอเค เอาเอาน่าจะปลั๊กไฟว่ะ <laughs> อ่ะที่ขวานะ อ๋อเลื่อยตรงนั้นโอเคเดี๋ยว น่าจะต้องไปเก็บแหละ เงี้ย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  เดี๋ยวมันจะมาตรงนี้โอเค ข้างล่างนี้มีเครื่องออกกำลังกายผมจำได้นี่นี่เป็นที่ดึงนะ แล้วก็ปั่น โอเคผมกลัวมันลงมาเนี่ยเฮ้ยมันโอเคมันไปกินน้ำปั่นนะตอนนี้ ระหว่างกินน้ำปั่นก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ด่านนี้ค่อนข้าง เบลอๆนะผมไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้เลย โอเคกินเครื่องดื่มชูกำลังเปล่าโอเคแล้วก็ลงไปข้างล่าง ดึงไอ้นี่โอเค เก็บเก็บละนี่อะไรอ่ะ Noten คือการคือแบบผูกเงื่อนนะหนังสือผูกเงื่อน <laughs> ฉบับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะไม่ใช่หนึ่งศูนย์หนึ่งด้วย หนึ่งศูนย์หนึ่งคือรหัสพื้นฐานของทุกอย่างในชีวิต <laughs> โอเคก็โอเคเดี๋ยว ข้างล่างมีที่ยกน้ำหนักด้วย พอรู้แล้วแหละว่าไว้ทำอะไร โอเคเดี๋ยวมันก็มาโดดเชือกโอเค ได้ละ เอาละ ใส่ไอ้นี่ แล้วก็โยคะ เปลี่ยนหนังสือละมันเปลี่ยนหนังสือละ ชึบ แอบก่อนแอบก่อน โอเคครึบมาละ ชึบ วางได้ไหม เอาให้อาหารปลาครับผม วืบ เฮ้ยปลาปลาทำไมโตปลากินสเตียรอยด์ครับผม เอานี้มาวาง ชึบนี่รองเท้าสเก็ตอันเบอร์เลอร์เห็นอยากเล่นกีฬาใช่ไหมด่านนี้จัดไปครับ มีให้ งึบ อืมอืม อืม <laughs> ใครเอาหนังสือน็อต หนังสือน็อตนะผม <laughs> วางวางวาง เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเก็บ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 ให้หมด ต่อต่อปลั๊กต่อปลั๊ก โอเคแล้วก็ใส่นี่ อ๋อต่อไปมันจะเป็นลิงเทมโปลีนว่ะ เก็บเก็บเก็บให้หมดเก็บให้หมด เอาให้เละเอาให้เละ เอาให้เละเอาให้เละเอาให้เละเย้ยหมุนหมุน วางได้ไหม โอเค วางได้ โอ้โหเต็มตูด โดน ไอ้นั่งนั้นเต็มตูดเลยนะ ไปไปไป ไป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  โอ้ตัวหาย <laughs> หายไปกับฉากเลย โอ้โหตกบ้านครับผม โอ้โหแล้วบ้านก็ล็อกด้วย เอาแล้วเอาแล้วเอาเก็บเก็บเก็บใส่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  เทมโปลีนไม่ได้ใช้นะเมื่อกี้ผมลืมผมลืมแปะนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ ไป ตอนนี้มันจะลงไปที่ห้องใต้ดินนะเพื่อที่จะไปเล่นแง่แง่เนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรวะผมไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยไม่โดนลูกปัดเสียใจ เนี่ยมีอันนี้ด้วยมีไฟช็อตนะตรงนี้ ปื๊ด อึ เหมือนเราไปเปลี่ยนทำให้มันเป็นยางเนาะที่มันแบบสามารถ <laughs> ยืดกลับอื้อ โหทำจริงตายนะเนี่ย <laughs> เหลืออีกประมาณ สามสี่ ทริคนะผม โอเคตอนนี้ความชิบหายอันหนึ่งได้หายไปกำลังจะเจอกับความชิบหายอันใหม่นะ อึ๊บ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  เยอะ ใครมันตัดต่อรูปตัวเองวะเนี่ย เฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ตรงนี้คือ เออเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ อีเซกจากเกม The Movie อ่ะผมจำได้เออ ถ้าใครจำได้นะผมผมเคย cast เกม The Movie ไปครั้งหนึ่งสมัยนานนานมาแล้วซึ่งเป็นเป็นภาพยนตร์อันแรกในโหมดสอนที่เราเล่นนะ ไป ฮึบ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  อือ ถึงกับงงเลยใครทำวะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็แบบว่าค่ายที่ทำวิดีโอ cutscene ให้กับเกมเนี้ยเขาก็ทำให้กับเกมนี้ด้วยเหมือนกันเออน่าจะใช่นะ มันเหมือนเป๊ะเลย เอาละครับตอนนี้เหลือแค่อันสุดท้ายซึ่งก็คือเป็น สปริงเทมโปลีนนะเดี๋ยวเราจะคัดข้ามไปตรงนั้นเลย ยังทะลุมิเตอร์ได้อยู่นะครับสุดยอดไปเลย <laughs> เรียบร้อยครับผมผ่านไปแล้วกับด่าน Fitness Frenzy นะครับผม ได้รางวัลมาด้วย ไปลุยต่อครับผม ปุ๊บ Do it yourself พึ่งพาตัวเองประมาณนี้ <laughs> โอ้นี่มัน ฟิลบ็อก อ่าเขาจะทำอะไรเอ่ย เหมือนเขาพยายามจะประกอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าด้วยความยากเกินไปก็เลย ไม่เอาละ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ water pipe นะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน เขาอุดไว้หรือเปล่าเออนี่ โอ้โหเขาซ่อมบ้านนะผม ตอนนี้มันจะไปไหนครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไอ้นี่ก่อน ลงมาเร็ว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  โอเค ไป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 รีบไปก่อนรีบไปก่อน รีบไปก่อนรีบไปก่อนรีบไปก่อน เดี๋ยวมันจะมาเร็ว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  โอเค ไหนไหนในนี้มีอะไรดูสิ สายไฟปะสายไฟจริงด้วยหักเก็บ อันนี้น่าจะเป็นอ่า นี่ heating valve นะฮะก็คือวาล์วความร้อนส่วนนี้ก็เป็นน้ำนะโอเคก็น่าจะ ไปซ่อมอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋ออยู่นี่เองโอเค get ละ get ละ เฮ้ยเฮ้ย หัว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  ไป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  อุ้ยไม่เห็นเฮ้ยไม่เห็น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  แอบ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  เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเร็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 ว แอบแล้วแอบแอบทันอยู่แอบทันอยู่มันจะไปไหนมันจะไปไหนไปห้องครัวเปล่าเออไปห้องครัวครับ อ๋อนี่ไงมันมาซ่อมไอ้นี่โอเค โอเค เฮ้ยถ่วงเวลามาอีกนิดนึง ถ่วงเวลามาหน่อยครับ โอเคเหมือนตรงนี้จะไม่มีปัญหาเนาะ เก็บเก็บเก็บให้หมด มีอะไรเอ่ย หนังสือทรมานโอเค รู้ละเอาไปสลับกับอะไร โอเคสลับสลับสลับ เรียบร้อย มันมีหนังสืออย่างนี้เก็บไว้ในบ้านด้วยเหรอวะ <laughs> ไอ้หมอนี่นี่ เฮ้ยมีอันนี้ด้วยดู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  เกมภาคต้นฉบับว่ะ นี่อะไร ไอ้ยะ โอเคเรียบร้อยครับมา ไปเร็ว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  เดี๋ยวมันถ้ามันวิ่งมาห้องนี้ผมจะรีบลงไปทันทีเลย เออมันมาจริงด้วย ลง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  โอเค อันนี้อะไร อ๋อโอเคให้น้ำมันไหลนะแล้วก็ เข้าใจละให้น้ำไหลแล้วเราก็ใส่นี่เข้าไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว อ๋อมันเข้ามาปิดน้ำก่อนนะเอ้ย ว้า โอ้โหโดนเลย ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนต่อยทีเดียวไม่เป็นไรนะไม่ตาย เอานี่เอานี่ไว้นี่สลับหนังสือมัน โอเค เดี๋ยวแกล้งมันนะ อ่ามันเอาฟิวมันเอาฟิวออกนะ เราก็ใส่เข้าไปใหม่ได้ นี่แน่ ต่อเลย <laughs> ใส่นี่ ต่อปลั๊กต่อปลั๊กต่อปลั๊ก เรียบร้อย หือ โอ้โหเจ็บไหมนะ อ้าวอ้าวเข้าไปอีกเมื่อกี้เราต่อฟิวใส่แล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> โอเคเดี๋ยวมันลงมาแก้แก้ปัญหาเรื่องนี้ต่อนะอันนี้ได้ไหม โอเคได้อยู่ ซ่อนตัวก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะแกล้งมันอีกทีหนึ่งก็ตอนที่ มันจะใช้ไอ้นี่นะ กับสิ่งนี้ หืม ตอนนี้ซ่อนตัวก่อนนะครับ อืมประกอบยังไงนะแบบนี้หรือเปล่าปุ๊บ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  ก็มีช่องไฟฟ้านะครับ โอ้แก้ใหม่เลยแก้หมด <laughs> น่าจะเป็นแบบ เอ่อเก้าอี้นวดไหม <laughs> Self Assembly Chair นะซึ่งเมื่อกี้เราเล่นเป็น Electric Chair นะ มาเมื่อกี้เราแก้นิดละ เมื่อกี้เสียง Messenger Facebook ดังนะก็ขออภัยด้วย <laughs> ไม่ใช่ของคุณผู้ชมนะของผมเอง <laughs> เอาแล้วตอนนี้มันจะไปปิดวาล์วความร้อนนะ ผมจะรอมันขึ้นไปเนาะ รอขึ้นไปปุ๊บเราก็จะไปสลับเลย ซึ่งก็กลัวว่าจะไม่ทันเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้หมารอก่อน เดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอรอมันดูตรงนี้เสร็จก่อน โอเค ไม่เรียกหมาเรียกหมาให้หมามันร้อง โอเคหมาร้องแล้วครับ มาตรงนี้ตรงนี้โอเค ระหว่างหมาร้องก็ให้เราลงไปข้างล่างเลยครับ โอ้โหขอขอต้องขออภัยด้วยผมลืมปิดจริงๆ โอเคปิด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 ซ้ายปิดซ้าย หมุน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 โอเคเรียบร้อย หมุนนี่หมุนนี่ เรียบร้อยครับ ดูดิ เออ ร้อนร้อนร้อนหน้าร้อนหน้า โอเคน้ำเรียบร้อย โอ้โหแดงแถดเลยครับ ต้องรีบไปปิดต้องรีบไปปิดต้องรีบไปปิด <laughs> เราเร่งซะสุดเลยนะคือเราอัดใส่หน้าเลยนะ ไปไปมันรีบไปปิดแล้วครับ เออเออ ครับต่อไปก็จะไปซ่อมไอ้นี่ซึ่งเราเปิดเรียบร้อยแล้วนะ ขอบคุณเจ้าหมาที่ทำให้เราสามารถ ทำงานได้สะดวกขึ้นเล็กน้อยนะ แลกกับการโดนต่อยไปครั้งหนึ่ง แฮปแฮป เรียบร้อยคุณนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ได้ถ้วยมาด้วย โอเคต่อไปนี่คือด่าน ซีซั่นสองนะผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นเราเล่นตรงนี้ก่อน On All Aboard ทุกคนขึ้นเรือนะครับ เราจะตามจองร้านจองเช็ดเจ้าเพื่อนบ้านคนนี้ตั้งแต่ในบ้านจนถึง วันพักร้อนของมันนะ อันนี้คือ สลับตรงนี้นะ โอเค จำได้อยู่ ชุดเราก็เปลี่ยนด้วยนะ ตรงนี้อาจจะต้องใช้โอ้เหมือนอันนี้เลย เหมือนตอนภาค original นะโอเคค่อนข้างแต่ว่าแต่ว่าขยับยากนิดนึงนะยากมากยากมากจริงๆ โอเคเขาก็ไป อันนี้กับแฟนเขานะ โอเคอันนี้คืออะไรเอ่ย exit hasn't been open yet ยังยังยังไม่เปิด โอเค แหละ <laughs> เอาไปดูวิวนะชมวิวก่อนที่เรือจะออกอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ลื่นขนาดนี้ก็ยังเดินอยู่นะ โอเคดำเนินตามแผนครับ ไอ้ยามีการเปลี่ยนเสียงเสียงใหม่สวยครับ ปุ๊ก ผมผมพอ แหมเขาก็เจอสาวน้อยน่ารักก็ ไปเข้าไปคุยอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาระหว่างนั้นก็จัดการตรงนี้ครับ ลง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  มันตกเรือไปแล้วตกเรือไปแล้ว <laughs> ผิดอะไร <laughs> เหมือนเสียหน้าอะไรบางอย่างนะผม <laughs> ตกเรือ โอเค อันนี้อะไร I don't need this right now อ๋อ ยังครับ แต่ตรงนี้เราตัดขาโต๊ะไปเรียบร้อยแล้วนะ ฮ่าฮ่า จำได้นะก็คือเมื่อก่อนนี้ เราสามารถ เออ เราต้องตามที่เกมมันสอนนะ แต่อันนี้คือเราทำได้ตามสบายเลย จำได้คือครั้งแรกนี่จะลื่น แล้วก็หัวจะฟาด <laughs> แต่นี่คือผมให้มันลงไปเลยนะ อ่า ปล่อยมันเล่นนะ โอเค ระหว่างนี้ผมจะให้มันอีกครั้งหนึ่ง ผมจะให้มันหัวกระแทก <laughs> ซาดิสไหมเรา ตอนนี้คืออันนี้เปิดอยู่นะ อ่ะ ลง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  สวัสดีสาวน้อย เออ อืม interesting ซีมันดูเหมือนว่า เอ่อ อะไรเนี่ย fish ก็คือดูเหมือนว่าตัวละครตัวอื่นนะ ก็มีผลกับ เจ้าหมอนี่ด้วยนะ โอ้โห นี่มันเก็บ reaction ทุกอย่างเลยนะ เก็บ เก็บ reaction แบบว่าอะไรนะ หัวร้อนบ้างอะไรบ้างนะ โอเค เฮ้ย อ๋อ เราต้องเก็บอันนี้ อู้ งี้เอง เออ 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 หัวฟาด โอ้โห โอเค ผมเข้าใจละ เราต้องเก็บไอ้นี่ เพื่อใช้กับอันนี้ โอ้โห ผมคิดไม่ถึงเลยเนี่ย คือภาคเก่าคือเราสามารถหยิบแบบมือเปล่าได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าอันนี้ คือต้องใช้ ต้องใช้กระบวย เข้าใจละ อืม มา สปาเกตตีร้อนๆนะ ใส่หัว เย็บ <laughs> ร้อน เสียหน้า เรียบร้อยครับผมกับ ซีซั่นที่สองจบไปแล้วนะ ตอนนี้เราก็เลยจะขึ้นสู่ ภาคใหม่ ซึ่งเป็นภาคที่ให้เราไปเที่ยวพักร้อนกับคุณเพื่อนบ้านแสนรักของเราเอง แต่ว่าผมก็จะขอ ปิดคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะผมก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ซี จี ในคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ วู้ฮู้